เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน newplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง newplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
ครับวันนี้ลิก็มาเอาของมาประมูลนะครับกับ TV inside นะครับแล้วก็ยังมีของที่ริทออกแบบเองนะครับทั้งเป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นผ้าพันคอนะครับมาขายในงานด้วยให้แฟนๆซื้อกันครับ
เรียกว่าแย่งกันประมูลได้ในราคาเท่าไหร่ครับริท
ครับวันนี้ประมูลได้ไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทครับ
หนึ่ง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 
หนึ่ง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 นะครับเป็นเลขสวยมากครับ
รู้สึกยังไงบ้างแหมแฟนคลับช่วยกันประมูลตั้งแสนหนึ่งเออแสน
ครับก็ดีใจมากครับที่แฟนๆไม่ว่าจะ เป็นงานประมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับแฟนๆจะ ช่วยกันประมูลนะครับช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรล่ะคือเป็นเหมือนการทำบุญด้วยกันนะครับได้เคยถามเขาว่าทำไมถึงต้อง ประมูลเยอะขนาดนี้ แล้วมันมีประมูลบ่อยด้วยใช่ไหมครับเขาเอาเงินมาจากไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็อยากทำบุญกับริทนะครับเขาเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นช่องทางในการทำบุญอีกทางหนึ่งแล้วก็ได้ทำร่วมกับริทด้วยเขาก็เลยอยากมาประมูลในวันนี้เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าไม่ว่าจะไปงานไหนไม่ว่างานอะไรที่มีการประมูลต้องแสนอัพอยู่แล้วของริทเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนก็แสนเออ
ครับ
เจ้าพ่อการประมูลหรือเปล่า
ครับก็ ต้องอันนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับมากกว่านะครับที่แฟนคลับเขาประมูลกันเยอะนะครับเพราะว่าเขาก็คงมองในแง่ของการทำบุญนะครับคืออย่างที่บอกคืออ่าเป็นคนที่ประมูลได้แล้วตัวริทเองแล้วก็แฟนคลับทั้งหมดร่วมประมูลด้วยกันมันก็เหมือนเป็นการทำบุญกลุ่ม กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็เลยอยากให้ได้จำนวนเงินเยอะๆแล้วก็เงินที่ได้เนี่ยถ้าเกิดเราประมูลได้น้อยอย่างเงี้ยเราก็ ไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนได้น้อยเขาก็เลยอยากประมูลในปริมาณที่เยอะๆมากกว่าครับ
ส่วนมากแต่ละครั้งนี่เป็นแฟนคลับริทโดยตรงเลยไหม
เป็นแฟนคลับโดยตรงเลยครับที่จะช่วยกันครับบางทีก็มีออกเงินรวมกันมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืมครับ
อันนี้เห็นว่าตอนนี้ไปกลับมาแบบว่าขอนแก่นตลอดเลยความรู้สึกเหนื่อยไหมเมลิแบบว่าต้องมารับงานที่กรุงเทพด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันจะอยู่ในช่วงปิดเทอมแล้วนะครับเพื่อนๆลิก็สอบแล้วแต่ลิน่ะสอบไปหมดแล้วลิก็เลยไม่ต้องกลับไปทบทวนช่วงนี้แต่ว่าจะจะงานค่อนข้างหนักนิดนึงช่วงนี้ โปรโมทเพลงใหม่เพลงรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปเพิ่งปล่อยไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับก็วันหนึ่งก็วิ่งสองงานสามงานทุกวันเลยนะครับแต่ก็เต็มที่ครับสู้ๆก็อยากให้เพลงดังอยากให้คนชอบกันอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วทางครอบครัวเราไม่มีเป็นห่วงหรอครับที่แบบว่าต้องแบบมารับงานแบบไปกลับกรุงเทพขอนแก่น
อ๋อตอนนี้คือตอนนี้ริทอยู่กรุงเทพยาวเลยนะครับยังไม่ได้ไม่ได้วิ่งขึ้นลงระหว่างกรุงเทพขอนแก่นจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้มากกว่าใช่ครับ
ก็คือช่วงนี้ปิดเทอม
อืม ช่วงนี้เป็นปิดเทอมไปแล้วสำหรับริท
แล้วดูรู้สึกดูแบบผอมลงปะคะ
ผอมลงครับเพราะว่าเป็นคนกินน้อยแล้วก็ อ่างานก็เยอะแล้วก็ เวลาว่างก็เข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งทำให้ผอมเข้าไปอีกใช่ครับอืม
เครียดเรื่องเรียนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เครียดเรื่องเรียนครับแต่ว่าคือเหมือนกับว่า เอ่อริทเป็นคนถ้าเกิดทำอะไรแล้วแบบ อยากทำให้มันเต็มที่อย่างตอนนี้ทำเพลงทำเพลงรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปอยู่กำลังจะถ่าย เอ็ม วี ริทก็พยายามเข้าไป search ใน YouTube ดูว่า เอ็ม วี ที่ผ่านมาแนวแนวเนี้ยเนี่ยมีแบบไหนบ้างแล้วริทก็จะได้ไปเสนอโปรดิวเซอร์เสนอคนทำ เอ็ม วี ให้ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยครับ
หรือว่าหรือว่างานนี้เราได้เข้ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยในการทำ เอ็ม วี
สำหรับเพลงนี้ริทริทมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนเลยครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นเพลงสุดท้ายสำหรับเราไหมเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นการถ่าย เอ็ม วี ครั้งสุดท้ายสำหรับริทไหมริทก็ริทก็เลย ขอเต็มที่กับมันแล้วก็ เหนื่อยก็ยอมอะไรก็ยอมให้ริท วันไหนแบบว่าไม่มีคิวโปรโมทริทก็เออขอไปเถอะริทขอไปโปรโมทเพลงนี้ริทอยากโปรโมทเพลงนี้ริทอยากให้คนดูรู้จักกันอย่างเมื่อวานเอาไปประกอบเป็นต่อตอนสุดท้ายริทก็ดีใจมากที่แบบว่าเขาเอาไปใส่ในเป็นต่อตอนสุดท้ายแล้วทำให้แบบ ภาพของเพลงแบบคนได้ฟังคนได้ดูไปในวงกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยริทก็ดีใจมากครับ
นี่ขออนุญาตถามว่าน้ำหนักลดไปกี่โลอะครับ
จริงๆอ่ะน้ำหนักเท่าๆเดิมนะครับลดไปแค่ประมาณโลสองโลเองใช่ครับ
แล้วค่ะปล่อยมาสองสามวันแล้วกระแสแฟนคลับว่ายังไงเอ่ยพอฟังเพลงนี้แล้ว
ครับสำหรับเพลงรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับก็ กระแสตอบรับดีมากนะครับแฟนๆชอบนะครับหนึ่งชอบในเรื่องของตัวเพลงที่ความหมายดีนะครับ เขียนโปรดิวเซอร์เขาแต่งมา เพื่อกิจนี้โดยเฉพาะนะครับสำหรับริทเลยนะครับอย่างที่สองเขาชอบตรงที่ พัฒนาการในการร้องเพลงเขาบอกว่าร้องเพลงดีขึ้น ก็ก็ดีใจที่คนชมเรื่องพัฒนาการเพราะว่าริทก็ เวลาออกงานไปร้องเพลงตามที่ต่างๆริทก็พยายามพัฒนาให้ได้มากที่สุดเก็บเกี่ยวจากทุกงานให้ได้มากที่สุด
แล้วนางเอก
ครับ
เอ็ม วี ล่ะคะเป็นใครคะพอจะรู้ไหม
ตอนนี้ ที่ทราบมาคร่าวๆนะครับคาดว่า เอ็ม วี ริทจะไม่มีนางเอกนะครับจะเป็น เอ็ม วี ที่ เน้นถึงความรู้สึกมากกว่าเน้นถึงเรื่องราวดีๆมากกว่า
เราเล่น
อาจจะเป็นอาจจะเป็นคนอื่นมาถ่ายทอดเรื่องราวแทน
อ๋อแต่ไม่ใช่เรา
นะครับในมุมมองต่างๆแต่อาจจะไม่ใช่ริทแต่ก็มีริทในนั้นด้วยอะไรอย่างนี้ครับอืม